สวัสดีเด็กวิดีโอนะวันนี้มีโจทย์ e-net มาให้ลองทำดูสักข้อหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องลอการิทึมเขาบอกว่าให้ a และ b เป็นจำนวนจริงใดๆที่มีค่ามากกว่า 1 และ c เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆที่ไม่เท่ากับ 1 ซึ่งมีความสัมพันธ์กันตามสมการนี้ นะเธอจะเห็นว่าค่า a b c เนี่ยมันอยู่ ข้างล่างกับข้างบนอยู่หลังล็อกใช่ไหมดังนั้นต้องเช็คนิยามของเรื่องล็อกให้ด้วยนะต้องเช็คนิยามด้วยเขาบอกว่ามีความสัมพันธ์กันตามสมการข้างล่างนี้เลย นะเดี๋ยวเราเขียนสมการก่อน จากสมการคือ2ล็อก c ฐาน a บวก ล็อก c ฐาน b เท่ากับ9ล็อก c ฐาน a คูณ b ถ้าเราเห็นจากสมการนี้เนี่ยเขาบอกว่าจงหาค่าที่เป็นไปได้ที่มากที่สุดของล็อก b ฐาน a หาค่าที่เป็นไปได้ที่มากที่สุดของล็อก b ฐาน a นะว่ามีค่าเท่าใด ทีนี้เราก็จากสมการสีเขียวที่เราลอกมาจากข้างบนเนี้ย เราจะเห็นว่า ไอ้ตรงเนี้ยล็อก c ฐาน a บวกล็อก c ฐาน b ถ้าเราย้ายฐานไปไว้ข้างล่างนะเอา c ไว้ข้างล่างมันจะกลายเป็น c เท่ากันเลยใช่ไหมทั้ง3พจน์นี้เลยถูกปะเราก็ไปใช้คุณสมบัตินี่เลยเนาะ
ล็อกฐานแยกได้
ล็อก b ล็อก a ฐาน b จะเท่ากับเศษ1ส่วนล็อก b ฐาน a แล้วก็ใช้สมบัติข้อนี้อีก ล็อกบวกล็อกฐานเดียวกันนะ ล็อกบวกล็อกฐานเหมือนกันจับไส้ในล็อกคูณกัน งั้นเธอมีสมบัติ2ข้อนี้เธอก็ทำโจทย์ข้อนี้ได้ละ โอเคนะเราเริ่มเลยเพราะฉะนั้นจากโจทย์จะได้ว่าอะไร จากโจทย์จะได้ว่าตรงนี้ก็คือ2ข้างในกลายเป็นอะไร ล็อก c ฐาน a ก็คือเศษ1ส่วนอะไร ล็อก a ฐาน c ใช่ไหม ตรงนี้ล็อก c ฐาน b ก็คือเศษ1ส่วน
ล็อก c ฐาน b ล็อก b ฐาน
ล็อก
c
b ฐาน c ตรงนี้ก็คือ ลอกมาก็คือ9ล็อก c ฐาน a คูณ b ก็คือล็อกอะไร
ล็อก c
เศษ 1ส่วนล็อก
ส่วนล็อก a b ฐาน c
a คูณ b ฐาน c เสร็จแล้วเธอก็ ตัวนี้นะก็จะได้9คูณ1เป็น9ตัวนี้ไส้ในล็อกคูณกันก็แยกเป็นล็อกผลบวกก็คือล็อก
บวก
a ฐาน c
บวกล็อก b
ล็อก b ฐาน c
ตื่นยัง
ตัวนี้ก็2ไขว้เลยได้ไหมเนี่ย
ไป
ไขว้กลายเป็นล็อก b ฐาน c บวกไขว้ ล็อก a ฐาน c ส่วน Log a ฐาน c คูณกับ log b ฐาน c เราจะเจอพจน์ที่มันคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะสมมุติหนูว่าให้ log a ฐาน c เป็น x แล้วก็ให้ log b ฐาน c เป็น y แล้วเธอก็แทนเลยนะ แทนเธอก็จะได้2ตัวนี้เป็นอะไร x บวก y ส่วนอะไรข้างล่าง x คูณ y ตัวนี้ก็กลายเป็น 9 ส่วนด้วยอะไร x บวกด้วย y เพราะฉะนั้นเธอก็ไขว้เลย คูณไขว้นะ ตัวนี้ก็คือ 9xy ฝั่งนี้ก็กลายเป็น 2 x บวก
X บวก y
y คูณกับ x บวก y ก็เป็น x บวก y กำลัง 2เราไปกระจายตรงนี้มา หน้าบวกหลังกำลัง 2
X กำลังสองบวกสอง x y บวก y กำลังสอง
หน้ากำลัง2 2 หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ย้ายข้างให้เป็นศูนย์แล้วแยกตัวเกาะมาเลย กลายเป็น 2x กำลัง2ตรงนี้ก็ 2 2 4 2 1 2
ได้เท่านี้เลยกูอะ
ย้ายข้างเลยนะ ตัวนี้ลบ9บวก4เป็นลบอะไร ลบ 5
ลบห้า ได้เนี่ย
เสร็จแล้วแยกตัวประกอบออกมาเร็ว
ได้เป็นอันนี้เอกสองสอง
เงียบก่อน
x
แยกได้ 2x กับ x เดียว 2y กำลัง2ก็ 2y กับ
x แล้วก็สอง สอง y
y เดียว พจน์ท้ายบวกเครื่องหมายเหมือนพจน์กลางทั้งคู่ก็ลบลบ
ลบลบ
เห็นไหมเช็คใกล้ๆลบ xy ไกลๆลบ4ลบ4ลบอีก1เป็นลบ5นะตัวนี้ลบคูณลบเป็นบวก ก็ไปจับแต่ละวงเล็บให้กับ0จะได้
x เท่ากับ
2x ลบ y เท่ากับ0หรืออีกวงเล็บหนึ่ง x ลบ 2y เท่ากับ0ตัวนี้ก็จะได้ 2x เท่ากับ y ตัวนี้ x ก็เท่ากับ 2y นี้ไปดูคำถามโจทย์ถามอะไร ย้อนมาดูโจทย์ถาม
Log a log b ส่วน a
log b ฐาน a ทีนี้เรามีที่เรามีอยู่คืออะไร เรามี x กับ y อยู่
log a ฐาน c
ทีนี้ log b ฐาน a มันก็คือ log b ฐาน c ส่วน
log
log a ฐาน c ใช่ไม่ใช่
ใช่
มันมีสมบัติอยู่ว่าถ้า log ฐานเดียวกันเรายุบใช่ไหมกลายเป็น log b ฐาน
log b ฐาน
a
a
เลย log ข้างบนฐานข้างล่างตรงนี้ตัดตรงนี้ c ออกไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วก็แสดงว่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คือถามอะไร
A x ส่วน y
y หาร x ว่าได้เท่าไหร่ใช่ไหม y หาร x ว่าได้เท่าไหร่ ซึ่งเธอก็มาดูตรงนี้ อันนี้ 2x เท่ากับ y พันย้ายข้าง y หาร x ตัวนี้ก็จะได้ย้าย x ไปหาร y ตัวนี้ได้ 2 ตัวนี้ย้ายมา
สอง
y หาร x ตัวนี้ก็ข้างบนนี้เหลือ 1 ก็คือ1ส่วน2เขาถามค่าที่ทำไม
มากกว่าหนึ่ง
ค่าที่มากที่สุด ที่เป็นไปได้ มากที่สุดเราก็ต้องตอบเท่าไหร่ 2 นั่นเองนะ ข้อนี้ก็ ตอบค่ามากสุดก็คือ 2 นั่นเอง จึงตอบข้อที่ 3 นะจ๊ะ